เมื่อวันอังคารที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา มหาราชินี โรงเรียนสตรีสิริเกศ ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ในปีการศึกษา 2563 นี้ โรงเรียนสตรีสิริเกศได้รับอนุเคราะห์เรื่องเงินทุนการศึกษา จากกองทุนเพื่อการศึกษา 124 กองทุน จากผู้ที่มีจิตศรัทธา ผู้มีอุปการะคุณต่อโรงเรียนสตรีสิริเกศจำนวน 42 ราย มีนักเรียนได้รับเงินการศึกษาจำนวน 567 ทุน รวมเป็นเงินทุนการศึกษาจำนวน 879,500 บาท โรงเรียนสตรีสิริเกศได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้พัฒนาด้านการเรียนรู้ และส่งเสริมนักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนสตรีสิริเกศจึงได้จัดให้มีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนใส่ใจในเรื่องการเรียน โดยมีผลการเรียนที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการสร้างขวัญและให้กำลังใจแก่นักเรียนที่เรียนดี ประพฤติดี มีผลการเรียนดีเด่น